ดีพี่น้องข่อยสิเฮ็ดเมนูแซ่บให้กินเด้อมื้อนี้เด้อข่อยสิเฮ็ดอันแจ่วซี้นชิเจ้าเคยกินบ่แจ่วซี้น
มันเป็นจั่งใด
แจ่วซี้นเฮาก็ปิ้งซี้นให้มันสุกก่อนเฮาก็เอาไปฝัก ฝัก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 ให้มันละเอียดแล้วเราเฮาก็
โยนในแดงน้อย
มาแล้วโยนเข้าท้องข่อยนี่ละเนาะ
อ๋อ
ข่อยก็จังต้มน้ำปลาแดกผักหอมข้าว
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไกลประวัติอยู่นครพนมก็มีมาแล้วเด้
พริกป่น เออ เงินกูดอกเห็ดหยังก็ได้บ่ได้เดือดร้อนไผเอาพี่น้อง นี่เด้อ นี่เด้อ
โอ้มื้อนี้ลมเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ยังว่าเฝ้าเฮ็ดกับข้าวเฝ้าขึ้นเฮือนนอน
อืม
อาบน้ำนอน
ใช่แล้ว
ไปหาฟังผล <laughs> เว้ยหาฟังเฮเลขออก
อืม
สวัสดีค่ะซำลาเลยเด้อเฮาก็สิมาฝักเฮ็ดแจ่วซี้นเด้อพี่น้อง น้ำลายเย็นออกเย็นออกน้ำนะออกหลายๆเลยเอาเรือน้อยเดียวพ่อขอสิไปล้วนซีนอีก
อันนี้แจ่วซี้นพี่น้อง
กินกับหัวปีกับมันนี่แหละว่าสิซุปมะเขือบ่ซุปแหนมแล้วคาดแล้ว อากาศก็หนาวหนาวลมลม
อืม
อืมชิ้นวัวนะจ๊ะชิ้นวัว
ลูกละ พี่ก็นั่นให้หน้าเนี่ยอยู่เตา
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาตะกี้อืมสะออนสุเจ้าบ่หนาวเนาะ
วัยรุ่นเออ
โอ้รถล้มซ้ำบัดนี้นั่นกูว่าแล้ว
เอาเอาไฟไปแล้วฝากไปจนแล้ว
เอาไปยืนเฮ็ดหยังมันสะแตกงาบงาบ
กินปิ้งซี้นน้องมันเอามาให้พี่น้องมาจูฟื้นให้เจ้าเนี่ย
อืม มันคือบ่ลุกล่ะ
มันก็จะติด
อืม
แล้วกระดาษมาใส่
ต้มน้ำปลาแดก
แซ่บแซ่บพี่น้องกิน
อืมซี้นก็แซ่บกินรส
กันพี่น้องไฟติดแล้วเอาไหม
อ๋อ
เอาไหมซ้ำนี่ว้าเขาดังไฟแห่งสวัสดิติดพี่น้องเอาลว <laughs> เขาดังไฟเป็นชั่วโมงไงสวัสดิติดงามป่านนี้เอาล้วนสองนาทีเดียววันนี้แม่วัน
ล้วนน้ำปลาแดก
อืมโอ้ย
แจ่วซี้นแจ่วซี้นใส่แป้งนัว
ข้อยก็อิ่มแล้วล่ะข้อยกินซี้นแห้ง
ใส่ผักหอมใส่
ให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นพี่น้อง
โอ้ข้าวแลงนี่แหละบ่ได้ว่าแต่เฮ็ดคลิปแล้วคนมันหิว
อืมแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบเฮ็ดมาแต่ใดเท่าใดหกเจ็ดปีแล้ว
อืม อยากหยุดอยู่หั้นแหล้วรวยมื้อใดก่อนจั่งสิหยุด
อืมตราบใดเจ้ายังหยุดกินข้าวคันใดเจ้าหยุดเฮ็ดงานบ่ได้หรอกถ้าเจ้าหยุดกินข้าวมื้อใดยังหยุดเฮ็ดงานนะ
มีหม้องเดียว
โล่งแล้ว
อืม
<laughs>
แจ่วซี้นเด้อเด้
คนเฮานะ
อ
ตราบใดยังหายใจอยู่ก็ต้อง ชีวิตวนเวียนนี่พ่อปานนี้ล่ะ ไม่มารวยหรือจนคือกันหมด ชีวิตวนเวียนอยู่แต่แบบนี้แหละ กินขี้ปี้นอนหาเงินทำงาน เนาะ
ก็จะหอม
ก็ว่ามันคือจังเฮาล่ามนกเนาะ <laughs> แบบว่าบรรยากาศก็คือพอตั้งสมัยตะกี้ล่ามนกขุมมานะแบบนี้เนาะ
เป็นอืม
อ๋อ ข่อยกับลินลีดังไฟให้เนาะ ใส่ไฟข่อยบ่ได้คุ้มเลยพี่น้องเอาใส่หน้าที่กลัวแม่บ่มันติดแม่เศร้าตัวนี้แม่ อืมโอ้ยปันล่ามนกคุมดีเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่บ้านเฮาตะกี้ก็ล่ามนกคุมดี
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงเด้อบัดนี้อาหารง่ายๆสบายๆ
มากิน อืม
พ่อใหญ่ไปเอาน้ำกินมากินไป
เอาน้ำกิน
น้ำกินแก้วด้วยนะ
อืม เบิ่งนะแซ่บปะ
ครับ
อืม
อืม น้ำกินอยู่ในรถ เปล่าน้ำกินนะบอกเอาเข้าตู้เย็น
อืม อืมหายมาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนายจะให้เรากินรถ เนี่ยรถมันหลายวันแล้วมันอบร้อน ต้องเอาใหม่ อันนี้ไว้ล้างมือล้างอย่างซ้ำอบร้อนหลายมือแล้ว มีซ้ำนี่แหละ อ๋อแน่นท้องว่าไปกินอย่างนั้น
หืม
เอาละให้น้าขาวเจ้า หมดพอดียังมีแก้วหนึ่ง อืม
ข้อยกินข้าวต้องกินน้ำนะกินน้ำบ่ได้
อืม อืมเดี๋ยวจะลงมาเบิ่งให้นะ ไม่ครับกับนี้ผมพากันปิด
เปิดนะกว่าไฟหน้าบ้านนะมืดตื้อๆอยู่เฮือนนะ อืมบ่ต้องย่านมันเปลืองไฟปานนั้นดอก
บริยานเปลืองครับก็จะมาเปิดครับ
อืม มันไม่จ่ายเขาก็แค่ตัดซื่อๆหรอก ครับ ไปกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แจ่วซี้น เอาไปล้วนให้น้ำปลาแดกฝักแล้วก็ได้ ผู้ใดมักเปรี้ยวใส่หมักนาว พี่นี่ของหมักเลยเลย กินกับผัดไทยตัวพี่น้องแซ่บ ผัดไทยกุ้งสด ข้าวเหนียวอุ่นข้าวเย็น
อุ่นอุ่นแฮ่งสิเหนียวบ่จักข้อยว่า
บ่อุ่นแล้วมาอุ่นก็พอแล้ว
พอเนาะ
อุ่นยัง จกไว้ให้บักแดงน้อยได้ให้บักแดงน้อยกิน ข้าวจากกายภาพมามันเป็นข้าวใหม่ ใกล้สิแจ้งจังมา ตั้งนาฬิกาไว้โลดตีสาม ลุกมามาเขาเอากระมังขึ้นไปเมี่ยน จังไม่ได้ลงมา เขาเขาหู้เมือขอกมา แซ่บขนาดนอกคิง
อืมแซ่บกว่ากิน
ว่าไงคำใหญ่
เออทำยังไงใส่เข้าไป
ๆอืม
อืม
อาหารถูกปากของมัน
เออได้หกนาที อืม นี่ดีแซ่บเราล่ะ
ครับ
เอ้ยแซ่บไปหาหยิบกิน ก่อนกลางมันอารมณ์ดี อารมณ์บ่ดีแล้วก็โยนทิ้งบ่ได้กินซ้ำเจ้า ขี้มูกน้ำมันจนแตก
เผ็ด
เออเป็นเผ็ด
อืม
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายพี่น้อง